เสียงคลื่น กระทบฟัง ดังคลื่นคลื่น เกลียวคลื่น กระทบฟัง พระคง คา น้อมอัญเชิญ พญานาคราช ท้าวนาคาง เสด็จขึ้นมาประทานพร ใน พิธี ข้าแต่บงวานแห่งพญานาคราชเจ็ดชั้นบาดาล สิบสี่ด่านหัวเมืองสี่เหล่าตระกูลเชิญเสด็จขึ้นมาณบัดนี้เถิดเจ้าค่ะ โลกขอเชิญ องค์พ่อ พระองค์ท่าน เสด็จเลี้ยวพรานเถิดพ่อจ้า จะเชิญพ่อปู่เท้านาคา โปรดเสด็จนะขึ้นมาจากบาดาล เอ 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 เชิญองค์อนันต นาคา นาคราชขึ้นมา ในวันนี้เชิญปู่ศรีสุทโธ นาคราชองค์ดี พ่อแม่นาคีศรีประทุมมา แม่สอยสังวาน เชิญท่าน แม่มาริสา แม่จาเพชรพัทระ นาคา จะกราบวันทา ขอเชิญ ปู่ผู้ชงราชา ปู่พุทธชงราชาผู้ยิ่งใหญ่ สถิต สถาน มาเถิดนา พ่อแม่ นาคีสีปางตาล เชิญสู่สถาน งานพิธี จะวาย ขอเชิญผ่อนลงกันมา สามพันโบกเจ้าพ่อจะมาในวันนี้ คำเสนคำเลอคำนาคาก็ดี คำละอาพอนี้ อย่าเชิญมา อีกพอเท้านาคา สุพรรณบุรีขอพรบารมีเจ้าพ่อจ้า สิบนิ้วพระนม กราบวันทา เชิญเสด็จลงมา มาให้ พร เอ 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 เชิญพ่อปู่นาคา บางลีน เชิญท่านมา ในวันนี้ ปู่ศรีสัตนาคราชองค์ดี แม่รัตนาวดีกับวันทา ขอพระคุณ พ่อมนูล เมตตาเกื้อกูลกันเถิดนา เชิญประทับ ตั้งกายา เจ้าแม่ตะเคียนเงิน ตะเคียนทอง เจ้าแม่ตะเคียนก็หลงกันมา แม่นางไม้ในวันนี้ จะเชิญมาสู่ดังพิธี พญางูใหญ่โคพร พญางูเขียว และงูขาวงูทองนั้นเล่า แม่จ้า พ่อปู่จอมทอง น้อมบรรทาปู่โสมเชิญมาช่วยอำนวยชัย แม่ยาสกุลตลาก็มาช่วย แม่ยาทองคำมหาราชจ้า กราบขอชื่นว่าลงมา นาคีนาคาเจ้าแห่งบาดาล นบมือขอเชิญลงสดับ ให้ท่านลงประทับ ในวันนี้ขอพระคุณสิทธิ์พ่อเท้านาคาสุพรรณบุรีนะขอให้ลูกโชคดีร่ำรวยทุกคน มาลามีนาคา รักษา ขอพรวันทา ในวันนี้สิงโหราชา โสพิธีศรีสุวรรณนาคนี้ กราบวาน ทา องค์ปู่นาคา จากบางลีน ก็เชิญท่านมา ในวันนี้ องค์แม่นาคีโสพิธีขอเชิญทุกพยานประทานพร ขอเชิญมากันช่วย จงมาชูช่วย กันเถิดนา พญาดำเสนสิริจันทาพญาสีมุกดาขออัญเชิญ เจ้าอายผู้จง ราชา ยัสมันนาคพ่อจา จะเชิญพญาอินทมูลมา ลูกกาบูชากล่าวเกินก่อน ทางที่ได้ เอ่ยนาม ไม่ได้เอ่ยนาม กันเถิดนา ก็ขออภัยองค์นาคา ขอได้โปรดเมตตาประทานอภัย โปอินยาเกต ส่งสำเนียงจากถ้ำดินเพียง ปูจา พ่อปู่เอเลเบื้องคงลงมา อีกนาคานาคลาดผู้ลังกาเชล น้อมประนม ก้มกราบ พระยาวาสุกีนาคพ่อจา มาอวยพรให้วัฒนา ให้ตำหนักปู่พันตาคนร่ำรวย มีโชคมีลาภกันทุกคน อย่าได้เจ็บอย่าได้จน กันเถิดนา องค์พ่อปู่นาคาจากทุ่งสองห้องก็มา นบนอบวันทาโนขอเชิญ จบดังคำพรวิงวอนฤทธิ์เนี่ยเจ้าพระคุณศักดิ์สิทธิ์นี่อจา ท่านพ่อได้เลิก รับนาคา สมลาวถวายทุกสายพยานนบัดนี้เชิดเชิญ เชิญทุกพระองค์ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณเจ๊หมวยหมูดีนะฮะขอบพระคุณนะครับ เราขอบคุณเจ๊สำรวยด้วยนะ ครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณเจ๊หมวยนะครับขอบพระคุณครับ
ต้องขอขอบคุณศิษย์ปู่นาคาเท้านาคาแห่งบ้านหัววังนะคะขอขอบพระคุณมากเจ๊หมวยนะคะ แล้วขอขอบคุณเจ๊หมวยตลาดไทยด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
แล้วก็ขอบพระคุณนะครับทั้ง ทุกๆพระองค์ทุกๆดวง
ขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับทีมงานพ่อเท้านาคา แห่งบ้านหัววัง แล้วก็ขอบพระคุณเจ๊หมวยหมูดีศรีตลาดไทยขอบคุณนะฮะปู่ตาไปทุ่งสองห้อง ก็ขอให้ลูกหลานพ่อเท้านาคาสุพรรณบุรีบ้านหัววัง นะครับถึงกายสังขารครูบาอาจารย์ไม่อยู่ก็ยังมาสร้างบารมีให้ชื่อพ่อเท้านาคาสุพรรณบุรียังคงอยู่ก็ขอบารมีพ่อคุ้มครองรักษาลูกหลานทุกคนนะลูกนะ อีกทั้งแม่ย่าสกุลตลา แม่ย่าทองคำแห่งมหาราช ขอวงวานแห่งพญานาคราชทุกพระองค์ ขึ้นมาประทานโชคลาภ ให้กับตำหนักพ่อท้าวพันตาพญาพันวังพ่อครูบัญชางามสมัย พร้อมคณะศิษยาสานุศิษย์ และทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่นคงร่ำรวย ขอพญานาคราชเปิดโชคเปิดลาภเปิดอำนาจเปิดวาสนาเปิดบารมี เปิดทรัพย์สินเงินทองให้มั่งมีสีสุขเปิดการค้าการขายให้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองณพระ เจ้าค่ะ กายวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดี ศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตังอหังวันทานังพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ เชิด